สวัสดีทุกๆคนนะคะ พบกับเหยาอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเหยาก็จะมาเล่าเรื่องต่างๆที่ได้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ คือพี่ดำของเรานะคะ แล้วก็มีเรนนี่นะคะ น้องม้ายูนิคอร์นกุ๊กกุ๊กนั่นบทพูดเหยา
คืออ่าต้องเข้าใจว่าเมื่อวานเนี้ยคือพี่ดำอ่ะกำลังไลฟ์เล่นกับเหยาใช่ไหมทีเนี้ย
อืมอืม
ตอนที่ว่าเมื่อวานเนี้ยเล่นกับเหยาไปมาผมกำลังแบบทำตัวปัญญาอ่อนติงต้องอ่ะเพราะว่ามันจะมีเสียงเสียงหนึ่งอยู่ที่มันเสียงแบบเสียงผู้หญิงเสียงสะอื้นผมกับเหยายืนยันว่าไม่มีใครอยู่ในห้องกันมีแค่ผมกับเหยาอ่ะเสียงนั้นอ่ะแล้วทีนี้มันเสียงสะอื้น เออ
เป็น เป็นอะไร
เออ เออบัสคัมโล
อะไรของพี่เนี่ยฮะ
ทุกคนขนลุกหมดที่อยู่ในไลฟ์นั้น
ไลฟ์ข้าวมันไก่นะคะ ช่วงชั่วโมงที่สองนะคะ
ชัดจริงๆ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ลักษณะโต๊ะคอมของเหยานะคะ ติดใกล้ๆกับประตูทางเข้าออกห้องนอนของเหยาฝั่งขวามือ แล้วข้างๆข้างซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเตียงของเหยาเอง แต่ที่สำคัญก็คือเสียงมันชัดมาก คนที่มาใหม่อาจจะไม่รู้นะคะ เพราะว่าเหยาเคยมีเหตุการณ์ที่ว่ากำลังไลฟ์เกม horror เกมผีอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่หน้าจอของเหยาอะจับใบหน้าของเหยาเนี่ยมันเกิดผิดปกติเกิดขึ้น มันไม่จับหน้าเหยาเลย เอาหายไปอีกแล้วอ่ะ กล้องเป็นอะไรอ่ะ เหยาก็เลยไม่รู้จะแก้ยังไง ทีนี้เหยาก็เลยทำการเปิดเซ็นเซอร์หน้าของตัวเองขึ้นมา เหยายอมที่จะให้คนอื่นได้เห็นหน้า แต่ปรากฏว่าใบหน้านั้นนะคุณไม่ได้จับที่เหยา มันจับอยู่ที่ข้างล่างโต๊ะอ่ะ คุณให้คุณสังเกตนะ เหมือนคนกำลังแบบเงยหน้าขึ้นมาจากข้างล่างโต๊ะเราอ่ะ แล้วมันไปจับตรงนั้นส่วนนั้น กล้องไปจับที่หน้าใคร เนี่ยทำไมต้องมาจับที่หน้า แล้วทำไมหน้าเหยามันเบี้ยวแบบเนี้ย เฮ้ย ไม่ปกติแล้วคนหน้าเหยามันปกติ คุณดูดิ คุณดูดิ มันไม่ใช่หน้าเหยาอ่ะ มันไม่ใช่หน้าเหยาอ่ะ อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เมื่อวานนะคะ ก็มีพัสดุมาส่งนะคะ ตอนช่วงบ่ายตอนช่วงเย็นเนี่ยแหละ เหยาได้ลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อไปรับพัสดุขึ้นมา เหยาสั่งไอ้นี่มาที่ที่รองจานนะพี่ ไอ้ที่มันเวลาเราล้างจานเสร็จปุ๊บเราต้องตากอะเออ
อืม
แล้วก็สั่งอุปกรณ์ครัวมาอีกหนึ่งชุดอะเออ
อืม
ทีนี้เหยาก็ขึ้นมามือเหยามันไม่ว่างใช่ไหมเพราะว่ากำลังอุ้มอยู่มันก็ใหญ่อยู่พอสมควร ทีนี้เนี่ยกำลังจะปิดลิฟต์นะคะกำลังจะปิดลิฟต์
อืม
ตึกเหยาเนี่ยมันสูงประมาณสิบหกชั้นนะคะ เป็นคอนโดสูงประมาณสิบหกชั้นในเมือง ทีนี้มีผู้หญิงนะคะ ถือมือถือมาแบบเหมือนคุยโทรศัพท์มา แล้วก็คือแบบเดินแบบเร็วๆอะเข้ามาทางลิฟต์นะคะ เธอใส่ใส่เดี่ยวที่ไม่ได้โป๊มากอะคุณ กางเกงสามส่วนเป็นกางเกงยีน ร้องไห้นะคะ ร้องไห้คุยโทรศัพท์เหมือนทะเลาะกับใครมา เหยาก็เลยกดที่ชั้นตัวเอง ชั้นของเหยา แล้วเหยาก็ถาม เหยาก็ถามแบบเออเอาไปชั้นไหนคะอย่างเงี้ย ก็ถามมองมองหน้าเขาก็คือแบบร้องไห้แล้วมือถือโทรศัพท์เงี้ยเขาไม่พูดอะไรนะนะ แต่เหมือนเหมือนจะสะอื้นเขามือชี้ เหยาก็มองอาจจะเป็นชั้นสิบสามอะไรเหยาก็เลยกดชั้นสิบสามไป ทีนี้เขาก็วางสายแล้วเขาก็แบบกอดอกอ่ะ เออเหมือนเหมือนไม่มีธุระอะไร ด้วยความหวังดีไง เออแบบเอออาจจะเป็นคนในตึกก็ได้เหยาก็เลยแบบเออคุณคุณโอเคไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออโอเคไหมคะเขาหันมามองหน้าเหยาทีนึงแล้วเขาก็หันกลับไปเหยาเหยาเหยาก็เออโอ้โอ้โอ้มันเป็นไม่เป็นไรทีนี้พอประตูมันเปิดไปที่ชั้นสิบสามเนี่ยเขาก็เขาก็เดินออกไปแบบเดินเดินออกไปเลยแต่เหยาไม่รู้ว่าเขาเดินไปทางซ้ายหรือทางขวาเหยาเหยาเหยารู้อย่างเดียวเขาอยู่ที่ชั้นสิบสามเหยาก็เลยเอาโอเคกดลิฟต์ต่อแล้วเหยาก็ขึ้นลิฟต์ของเหยาไปเหยาก็ไม่ได้คิดอะไรมากช่วงนั้นคือเมื่อก่อนไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้พอหลังจากที่เหยาแบบย้ายเข้ามาอยู่ห้องนี้มักจะเจออะไรแปลกๆด้วยเป็นห้องที่เราซื้อไม่เคยปล่อยเช่านะตอนนั้นเหยาเล่นไอเนี่ยมาท่ามาท่าเดทอะไรเหยาได้กลิ่นแบบกระทะไหม้อะแบบไหม้น้ำมันอะเหยาก็เลยแบบรีบบอกคนดูว่าเออรอเหยาแป๊บนึงเหยาขอออกไปห้องครัวแป๊บนึงปรากฏว่าไอ้ตรงเตาไฟฟ้าของเหยามันเปิดแล้วทีเนี้ยควันมันแบบคือเหยามีกระทะไว้สำหรับทอดไข่อะทีนี้แบบว่ามันก็แบบกลิ่นฟุ้งก็คือเหมือนไหม้มานานแล้วอะเหยาก็เลยรีบถอดปลั๊กออกมาแล้วเหยาก็นั่งสงสัยว่าเตามันเปิดได้ยังไงเพราะเตามันอ่ะมันต้องกดสองครั้งก็คือกดเปิดเครื่องแล้วก็ไปที่เลือกเมนูมันถึงจะทำงานให้มันไม่ใช่แบบเปิดปุ๊บแล้วก็ติดปั๊บเลยแค่ครั้งเดียวไงพี่มันต้องกดถึงสองครั้งอ่ะ
อ่า อืม ไม่ต้องขอเออแต่งก็ได้อะ
เฮ้ยพี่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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ว่า
แป๊บนึงนะพี่อย่าว่าอย่าไม่ได้หูแว่วนะมันได้
เดี๋ยวมึงได้ยินอะไร
ไม่มันมันได้ยินเสียงคนเกาอะไรสักอย่างนึงจริงๆนะคนมันได้ยินเสียงแกเฮียไก่ไก่เข้ามาไม่แล้วแล้วแล้วมันสองทุ่มครึ่งเองนะพี่
เสียงเก่าเสียงแบบนี้ป่ะ
โอ้โอ้ยเฮียใช่เลยพี่เกาหรือเปล่า
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ผมไม่ได้เกาถ้าถ้าถ้าเหยาได้ยินคนเดียวแสดงว่าถ้าพวกคุณไม่ได้ยินผมไม่ได้ยินเลยนี่ไม่ได้ยินแสดงว่าเหยาได้ยินคนเดียวแล้วเสียงไม่ได้มาจากไม่ได้มาจากตรงนี้
คืนนี้กูนอนไม่หลับแล้วแน่ๆเลยมึงในชีวิตจริงเดี๋ยวมีแค่เพื่อนไม่กี่คนอ่ะแล้วมันไม่ได้อยู่แถวอ้าวเหี้ยตกใจหมดเลยเดี๋ยวไม่ล้อเล่นเลยมันมันมัน
เออกูรู้
มันไม่ล้อเล่น
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมไม่มีใครล้อเล่นไม่มีใครอยากล้อเล่นด้วย
แล้วมาเจออะไรแบบนี้ทำไมต้องเป็นที่ฉันนะฉันโอ๊ยโอ๊ยเขาบ่นอ่ะฉันก็แทบจะไม่มีบุญอยู่แล้วจะมาเอาบุญอะไรจากฉันอีกฉันไม่มีฉันไม่มีให้พวกเธอหรอกนะพี่นี่มันแค่สองทุ่มครึ่งนะอย่าคงคิดมากไปเองพี่อย่าคงไม่ได้
เออใช่ใช่เหยาคิดแบบไม่เจอเออใช่ใช่
เออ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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแค่คิดมากมันก็คงจะเป็นเสียงอะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแต่เป็นคน
ใช่ใช่
What
ที่ได้เลยไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ๊ย
พี่ดำไม่ใช่คนที่ชอบแกล้งจนร้องไห้อะไปทำคอนเทนต์ไงพี่ดำไม่โอเคเว้ย
ไม่มีทางอะไร
จอห์นกับแค
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
รักข้ามประเทศ
อะไร
ทั้งสองมีโอกาสได้พบกัน
ฮะ อะไรอีกอะ
สมัยเมื่อจอห์นนั้นมาเที่ยวที่เมือง
อะไร
ที่เปิดหลอนก่อนนอนทำไมอะ
พี่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าปิดโทรศัพท์อยู่แต่เสียงนะแต่เสียงมันขึ้นมาพี่
สาบานได้ไหม
กูสาบานกับมึงได้เลยกูกูพูดจริงๆแล้วมือถือกูปิดอยู่กูไม่ได้เปิดกูไม่ได้อะไรเลย
เฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไอ้ไอ้ไอ้แม่งคือหน้าจอมันมืดอยู่มาแล้วเสียงมันโผล่ขึ้นมา
เดี๋ยว
กูก็แบบมองโทรศัพท์โทรศัพท์แม่งอยู่ตรงหน้ากูเนี่ยเอ้ยเหมือนเหมือนเมื่อวานจู่ๆน้องแตงกวาก็ขึ้นมาแต่แต่วันนี้คงเหยามันร้อนก่อนนอนขึ้นมา